วิภาวีช่วยทีมอัดฮึงกุกไป 3-0 เซต ก่อนอื่นนะครับแอดก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่ารู้สึกดีมากๆนะครับที่นักกีฬาวอลเลย์บอลของไทย ต่างก็ออกไปโลดแล่นในวงการวอลเลย์บอลระดับนานาชาตินะครับแล้วก็ทำผลงานกันได้ดีมาก เป็นที่ยอมรับของวงการวอลเลย์บอลโลกนะครับแล้วก็สิ่งนี้นะครับจะทำให้วอลเลย์บอลไทยเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่ยอมรับมากขึ้นสำหรับรุ่นหลังๆที่จะตามมาอีกด้วยนะครับ สำหรับเกมนัดนี้นะครับน้องสองวิภาวีจากทีมซูวอนฮุนไดเอนจิเนียริงแอนด์คอนสตรักชั่นฮิลสเตทนะครับหรือว่าเรียกสั้นๆว่าทีมซูวอนฮุนไดหรือจะสั้นกว่านั้นก็คือทีมฮุนไดนะครับทำคะแนนได้มากเป็นอันดับ 2 โดยทำไป 12 คะแนน เล่นซะเอากัปตันคิมจากทีมอินชอนฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์นะครับงงไปเลยทีเดียวกระมัง แล้วก็แน่นอนอย่างเคยนะครับวิภาวีศรีทองเธอเป็นคนที่ตัวไม่สูงแต่ทุบหนักนะครับนัดนี้เธอก็ทุบหนักแล้วก็เฉียบคมจนแอดคิดว่าอนาคตแฟนของน้องสองเนี่ยคงไม่กล้ามีปากมีเสียงแน่นอนนะครับเพราะเดี๋ยวจะโดนทุบหัวยุบเอานะครับ ในขณะนี้ทีมฮุนไดแข่ง 16 นัดเท่ากับฮึงกุกของกัปตันคิมนะครับโดยไล่จี้ฮึงกุกมาห่างเพียง 3 คะแนนเท่านั้นยังเหลือการแข่งขันอีก 2 ครั้งสำหรับทีมฮุนไดจากนี้ไปนะครับก็หวังให้ฮึงกุกพลาดต่อเนื่องและฮุนไดสามารถแซงได้ในที่สุดนะครับ สำหรับนัดหน้าของวิภาวีนะครับจะเจอกับทีม GS Caltex โดยจะเจอกันในวันที่ 25 ธันวาคม 2567 นี้เวลา 5 โมงเย็นครับ ส่วนทีมอินชอนฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ของกัปตันคิมนะครับก็จะไปเจอกับทีมไฮพาสของน้องโมเมวันที่ 24 ธันวาคมนี้ครับฝากส่งกำลังใจเชียร์สาวๆไปด้วยกันด้วยนะครับบ๊ายบาย